สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนก ตั๋นสกุล เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา คณะครุศาสตร์ สาขาการประถมศึกษา ชั้นปีที่สอง มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ที่โรงเรียนวัดโพธินิมิตร ขั้นสังเกตชั้นเรียนและพฤติกรรมผู้เรียนค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพามารู้จักกับครูพี่เลี้ยงค่ะ นี่นะคะคุณครูพี่เลี้ยงค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็จะให้คุณครูพี่เลี้ยงแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวปวรนันท์โชติสาครนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เอกบรรณารักษศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์ค่ะ
อาจารย์สอนวิชาอะไรคะ
ตอนนี้รับผิดชอบสอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์แล้วก็หน้าที่พลเมือง ชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ และป ห้า ค่ะ
อาจารย์อยู่ที่นี่สอนมากี่ปีแล้วคะ
เข้าที่นี่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ก็ ห้า ปีย่าง หก ปีแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ